Kamera. Here we are. อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่เจ๊เนี่ยวันนี้ให้มาดูแต่งหน้ากับสีผมใหม่เป็นไงคะ
สวยมากค่ะ
ได้ป่ะ
แต่ makeup
ยังไงคะ ยังไงคะ
เอาแกมันมีหลาย point นะ ถ้าจะว่ากันไปนะ คือแบบแกวิโกะชนะ
หลายพอยเลยเหรอเจ๊กลัว
อันดับแรกเลยแก คิ้ว คือคิ้วแกดำปื้ดแล้วตอนนี้ ถูกต้องใช่ คุณผู้ชมคะ เดิมกวางอะผมสีดำแต่งหน้าโทนเนี้ย คิ้วสีดำปากสีแบบ <laughs> สีแบบ vivid มากอย่างเงี้ยมันก็โอเคไง แต่พอผมเขาสีอ่อนแล้วอะ total look มันต้องเปลี่ยนแล้ว คือคิ้วอะปกติแล้วเราจะต้องสีคิ้วมันจะต้องเป็นสีเดียวกับสีผม หรือว่าอ่อนกว่าสีผมนะ คือตอนนี้แกต้องเข้าใจว่า แกไม่ใช่ลิลลี่คอลลินแล้ว เพราะฉะนั้น คิ้วแกมันจะต้องเป็นสีเดียวกับสีผมเนี่ยแก เราก็ต้องใช้มาสคาร่าย้อมสีคิ้วนะคะ
เจ๊อย่าเพิ่งเจ๊อย่าเพิ่งเจ๊อย่าเพิ่งเดี๋ยวเรารู้ได้ไงอ่ะว่านี้มันจะเป็นสีเดียวกับผมเลยเหรอรู้ได้ไงอ่ะ
Oh I know so คืออันเนี้ยมันเป็นแบบมาสคาร่าย้อมสีคิ้ว ไม่ใช่มาสคาร่าดัดขนตานะ เป็นมาสคาร่าย้อมสีคิ้ว สี Blondie Gold เอาเป็นว่าฉันเคยแต่งแล้วนะ ฉันรู้ว่ามันเป็นสีเดียวกัน จริงๆนะเคยเห็นแบบทุกคนจะปัดกันทางเดียวอย่างนี้กันหมดเลย จริง ๆ มันไม่มีใครปัดย้อนกันเลยค่ะ จริงๆมันต้องปัดย้อนด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าด้านหน้าของขนแบบโดนหมึก แต่ด้านหลังของขนมันไม่โดนหมึก คนที่มองใกล้ๆก็จะรู้เฮ้ยคนนี้แบบ ขนคิ้วนี้ไม่ใช่สีเดียวสีที่แท้จริงของแกนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องย้อนย้อนด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ประเด็นที่สองค่ะ อายไลเนอร์ค่ะ
อะไรเนอะทำไมคะ
กวางหลับตานะคะ กล้องแพนเข้ามาหน่อยนะคะ นี่ พอยเดียวกับสีคิ้วค่ะ ก็คือว่า อายไลเนอร์ของกวางเนี่ยสีดำถ้าเป็นจีน่าจีน่าจะเลือกทำให้อายไลเนอร์เนี่ยดูฟุ้งๆ ดูสีแบบจากดำก็จะใช้เป็นสีน้ำตาล เดิมอะผมดำคิ้วดำผิวขาว contrast มันเยอะอะค่ะ ตอนนี้ contrast เขาเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้นการแต่งหน้ามันจะต้องเน้นในเรื่องของสีแบบ เน้นของความเป็นละมุนละมุนหน่อยนะคะ แล้วก็ดูสีออกตุ่นๆ คือจะใช้อายไลเนอร์ค่ะจีน่าใช้ของ Lily by Lay ซึ่งก็จะเป็นสีออกแบบน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ สีมันจะอ่อน นะคะ ส่วนประเด็นที่ 3 นะคะ
มีอีกเหรอคะ
ค่ะที่เด่นชัดมากเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องค้นหาเลยก็คือสีปากค่ะอัน
ปากทำไมคะ
<laughs> สีปากคือว่า
มี อะไรผิดคะเจ้มีอะไรผิดเหรอคะ
สีปากนะคะก็คือว่า สีของกวางเนี่ยควรจะเป็นสีออกเป็นแนวแบบ ส้มตุ่นๆหรือว่าแบบ สีแบบออกแบบอิฐเนี่ยค่ะส้มอิฐ
น้ำตาลได้ไหมคะเจ้
ได้ได้จริงน้ำตาลก็ได้ โอเค